รายการเกมหัวควายนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้ BlueStacks เวอร์ชันสี่นะครับ เมาส์หลอนนะครับ ง่ายๆนะครับ ซึ่งผมว่าปัญหานี้แบบทุกคนที่เล่น Free Fire ในคอมเกิดปัญหาเมาส์หลอนนะครับ เวลาบวกเมาส์จะขึ้นกลางจอ คือมันหลอนอ่ะ มันเป็นปัญหาสำหรับพวกเราเลยนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีง่ายๆนะครับ มันเป็นแบบที่ง่ายเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปแก้ในเกาะสวรรค์นะครับ มันต้อง test ให้ดูเลยว่ามันได้จริงๆนะครับ เราต้องเข้าเกม โอเค เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมก็จะหาที่ลงที่ไม่มีคนนะครับ ผมจะลงเอ่อตรงนี้ละกัน ลงเป็นเมืองเคปทาวน์นะครับ ริมริมในคลิปหน้าถ้าใครอยากให้ผมมาสอนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ ผมก็จะพอจะสอนได้นะครับผม เพราะผมก็พอมีประสบการณ์ในการสอนแบบนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมสังเกตเลยมันจะ smooth นะครับ คือ เอฟ พี เอส ผมหกสิบตลอด มันก็ต้องมีลดบ้างแหละ ผมเคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งคนถามปัญหาเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับ โอเค เนี่ย เห็นไหม ผมหมุนนะมันไม่หลอนเลยนะครับ มันแบบ smooth เลยนะครับ ดูจะหาว่าผมโกหกนะครับ เนี่ย เนี่ย มัน smooth เลยครับ มันไม่หลอนเลยนะครับ มันไม่ยุ่งอะไรกับตัวไหนเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บของให้ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บครับ สมมติว่าถ้ามันไม่หลอนเราก็กดตัว Q นะครับ ผมตั้งเป็นตัว Q เพื่อให้เมาส์มันปลด cursor ออกนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เอาเมาส์ไม่ให้มันมี cursor นะครับ เห็นไหม กด Q ง่ายนะครับ ง่ายต่อการอุ้ยล่วงล่วงมาไงเนี่ย จะสอนอยู่ มันนายรีบแบบเพื่อน มันบอกเราไม่ได้รีบ มึงไปเจอกูทำไมนะครับ มันก็แบบถ้าไม่หลอนคือมันก็เล่นง่ายนะครับ โอเค ผมโชว์แล้วนะว่าผมทำแล้วมันไม่หลอนเนี่ยเห็นไหมแบบเวลาเขาบอกนะพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยมันไม่หลอนเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับ เนี่ย ไม่หลอนเลยนะครับ โอเคง่ายๆนะครับ คือคุณต้องเข้ามาตั้งตรงนี้เว้ย แก้ไขแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนต้องเข้ากันตั้งค่าก่อนนะครับ เพื่อไปตั้งแป้นพิมพ์นะครับ นี่ ตอนแรกคืออันนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ เราจะเอามาปรับเป็นอยู่มุมมุมสุดนะครับในมุมมุมสุดตรงนี้เลย แล้วก็ปรับเป็นขนาดเล็กสุด ปรับเป็นขนาดเล็กสุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันแบบ มันไม่ยุ่งกับเมาส์เพราะว่าเมาส์ผมก็อยู่ตรงนี้ไง นี่ มันอยู่ไกลกัน มันไม่หลอนครับ มันไม่หลอนเลย นะ ไม่หลอนนะครับ โอเค และอีกอย่างคือ ต้องตั้งค่า ดี พี ไอ เมาส์ไม่ให้เร็วเกินไปนะครับ เราต้องตั้งไว้พอดีนะครับ ตั้งค่า ดี พี ไอ ตั้งยังไงกดแก้ไขนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเพิ่มเติม เห็นไหมเนี่ยนะ ผมจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยปุ๊บ เอาใส่ตรงนี้ เราก็ต้องมาตั้งค่า ดี พี ไอ เมาส์นะครับ เนี่ยละ นี่ครับ ตัวตัว Q นี่ครับ เป็นความไวเมาส์ผมเอาเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็แกน Y เอาเป็น ห้า ว่ามันจะได้แบบง่าย smooth พอดีนะครับ มันจะ smooth พอดีเลยนะครับ ก็ให้ดู ถ้าจะหาว่าผมโอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้ดูนะครับ ผมจะเข้าเมืองให้ดู นี่ครับ มันไม่หลอนเลยนะครับ แต่ถ้ามันจะหลอนคือมันจะหลอนน้อยมาก เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ BlueStacks นะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ก็ไปสามารถโหลดกันได้นะครับผม สำหรับใครที่แบบว่า คือมีปัญหาอะไรก็สามารถบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนแก้นะครับ ผมจะสอนแก้ให้ทุกคนได้นะครับ คือผมก็พอเข้าใจอยู่นะครับ ไม่หลอนเลยนะครับ ดู วิ่งไปแบบว่าคนอยู่ตรงนั้นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่หลอนนะครับ ไม่หลอนนะครับ พลิกซ้ายพลิกขวา คือตั้งแค่นี้จริงๆ มันเป็นที่เวอร์ชัน BlueStacks ที่ผมใช้ด้วยแหละ มันจะไม่มี มันจะหลอนน้อย แต่ถ้ามันจะหลอนมันก็มี แต่ถ้ามันไม่หลอนก็คือมันเปอร์เซ็นต์ที่จะหลอนเมาส์หลอนนะมันน้อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ BlueStacks ด้านล่างนะครับผม ก็คลิปนี้ผมขอสัก ผมขอสักเอ่อยี่สิบไลค์ไป เออ ขอสักยี่สิบไลค์ เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้อื่นอีกนะครับผม ก็ทุกคนมาสอนถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแก้ทั้งหมดเลยนะครับผม ลิงก์ Discord ก็อยู่ด้านล่างนะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ พี่ก็ขอลาไปก่อน พี่จะมาสอนเทคนิคดีๆให้อีกนี้